ถ้าหยุดความอยากได้ ใจก็จะหายทุกข์ ใจก็จะไม่ต้องกลับมา เกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป และเหตุที่จะทำให้ใจนี้ ไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตาย ก็คือการปฏิบัติ ตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่ามรรค มรรคก็คือ ทาง สู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ ถ้าปฏิบัติมรรคได้ ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็จะสามารถที่จะ ดับความทุกข์ต่างๆ ที่มีอยู่ในใจให้หมดสิ้นไปได้ และยุติการ กลับมา สร้างความทุกข์ใหม่อยู่เรื่อยๆ โดยกระทำตามที่พุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ได้ สั่งสอน ให้สัตว์โลกผู้ต้องการจะหลุดพ้นจากความทุกข์ ได้นำเอาไปปฏิบัติกัน พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้มาทรงตรัสรู้ ทรงเห็น ว่าความทุกข์ นั้นเกิดจากกิเลสตัณหาความอยากต่างๆ และเห็นความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำบาปต่างๆ จึงสอนให้สัตว์โลก ผู้ปรารถนาการหลุดพ้นจากความทุกข์ ให้ยุติการสร้างความทุกข์ ของตนเองขึ้นมา เพราะความทุกข์ของตนเองนั้น ไม่มีใครเป็นผู้สร้างให้กับตนเอง นอกจากตนเองเป็นผู้สร้างความทุกข์ต่างๆให้กับตนเอง ไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ มีเราเท่านั้นที่ทำให้เราทุกข์ เราสามารถหยุดความทุกข์เหล่านี้ได้ เพราะเราเป็นผู้ทำให้มันทุกข์ เพียงแต่ขอให้เรารู้ว่า เราทำอย่างไรจึงทำให้ เราทุกข์กัน แล้วเราก็หยุดความหยุดการกระทำเหล่านั้นเสีย แล้วความทุกข์ต่างๆก็จะไม่มีเกิดขึ้นอีกต่อไป พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ หลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ก็จะนำเอาความรู้ ที่ได้ทรงตรัสรู้นี้มาเผยแผ่สั่งสอน ให้แก่ สัตว์โลกผู้ปรารถนา การหลุดพ้นจากความทุกข์ ให้นำเอาไปศึกษา ให้นำเอาไปปฏิบัติ